ครับทุกคน ไอ้พวกตัวใหญ่กินแล้วทีเนี้ย ไอ้หลานแฝดสองตัว มันก็กินเหมือนกันเนี่ยมันก็ชอบเหมือนกันเนี่ย ไอ้น้องเป็ดน้องปอยเนี่ย กำลังกินบัวหิมะอยู่นะครับ ยายยักษ์มันซื้อมาฝาก เงียบเงียบเงียบอยู่เนี่ย หืม อร่อยกันเหรอลูก พวกลูกหมาเอ้ยหมาน้อยทั้งหลาย หืม เห็นไหมครับเอากินไปกินไป กินไปเงียบเงียบเงียบอยู่งับงับงับอยู่ กินไปลูก ไม่ต้องมองกินไปกินไป ชอบไหมเนี่ย หืม เนี่ยตาให้ไปไหนละเนี่ยเนี่ยเอาเอาไหม จับเอา จับเอาจับเอาเออกินด้วยกัน ไอชิ้นหนึ่งไปไหนละว่า หืม กินด้วยกันนะ รักกันนะพี่กับน้อง น้องแฝดน้องเพชรกับน้องพลอย อืม อย่าทะเลาะกันกินด้วยกันรักกันเป็นพี่เป็นน้องกัน รู้เปล่า เข้าใจไหม เข้าใจไหมน้องเป็ด เข้าใจไหมน้องปลอย